สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanjanapor โพอ่อง คณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปด A twenty-year-old South Korean man has died after playing an online computer game for almost fifty hours non-stop. หนุ่มเกาหลีใต้อายุ ยี่สิบแปด ปี ตายหลังเล่นคอมพิวเตอร์ออนไลน์แบบไม่หยุดนานกว่า ห้าสิบ ชั่วโมง The man known only by his family name of Lee started playing the popular battle simulation game StarCraft on August three and became fell to his seat for over two days. หนุ่มที่คนในครอบครัวเรียกว่าลี เริ่มเกมจำลองการต่อสู้ยอดนิยมสตาร์คราฟต์เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้า แล้วก็ไม่ลุกจากที่นั่งเป็นเวลาถึงสองวัน His marathon gaming session was abruptly broken only with the occasional toilet breaks on five minute nap. การเล่นเกมที่มาราธอนของเขาจะหยุดเฉพาะตอนเข้าห้องน้ำหรืองีบห้านาที Reuters News Agency reported police sources saying the man died from cardiac exhaustion. ผู้สื่อข่าวรอยเตอร์รายงานว่าแหล่งข่าวจากตำรวจบอกว่าเขาตายเพราะหัวใจหยุดเต้นอันเกิดจากความเหนื่อยล้า Lee was on a mission to become a professional gamer. ลีมีหน้าที่ยกระดับตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกม This is an increasingly attractive and well-paid profession in South Korea. เป็นการเพิ่มเสน่ห์และได้รับเงินที่ต่างเป็นผู้เชี่ยวชาญในเกาหลีใต้ Top players can earn substantial amounts of money each year. ผู้เล่นระดับสูงจะได้รับเงินที่มากพอจะเลี้ยงตัวเองในเวลาทุกปี Lee has resigned twice from his job because of absence due to his obsession with gaming. ลีถูกไล่ออกจากงานเพราะหยุดงานบ่อยจากการที่ถูกครอบงำด้วยเกม The danger of being addicted to fantasy games are resulting in many social problems. อันตรายจากการติดเกมแนวแฟนตาซีเป็นปัญหาที่พบได้หลายในสังคม In particular, M M O R P จี เอส คิ เทเซนออฟเพลเยอร์กลูดทูเดอะสกรีนฟอร์เมนีอาวส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมแนว เอ็ม เอ็มโออาร์พีจีเอส จะรวมคนหลายพันได้นั่งติดกับจอเป็นเวลานานหลายชั่วโมง